สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ EP ที่ 37 แล้ว นั่นหมายความว่าหนูจะต้องสอบกันอีกแล้วค่ะ เมื่อจะต้องสอบนะคะ หนูต้องทำยังไงคะ ก็ต้องติว เมื่อติวก็ต้องทำไมคะ ตั้งใจนะคะ เหตุผลของการติวก็คือต้องการให้สอบเพียงครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระครูเนาะ เอาละ ถ้าพร้อมที่จะติวกันแล้วนะคะ ไปติวกันเลยค่ะ รอบนี้มี 15 ข้อนะคะ ดูให้ดี ครูมีสับขาหลอกนะ อย่าลืม มาดู ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์หลักในการแต่งโครงโลกนิต อ่านว่าโครงโลกนิตนะคะ ไม่ใช่โครงโลกนิตินะ เพื่ออะไรคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นสุภาษิตสั่งสอนใจประชาชน รอบนี้ครูไม่ติ๊กให้นะ ดูดีๆนะ ต่อมา ใครเป็นผู้รวบรวมและชำระโครงโลกนิตของเก่า เจ้าพระยาพระคลังโหน หรือสมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรไหน บอกครูสิคะ จำได้ไหม ติ๊กตอก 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 เหลือ2ข้อนี้นะ กรมพระยาเดชาดิศรค่ะ การอธิบายความหมายของคำศัพท์ สามารถค้นหาความหมายของคำได้จากทุกข้อยกเว้น เปิดดูทีวีค่ะ โครงข้างต้นสอนในเรื่องใดอาดูความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียน ฝนทั่งเท่าเข็มเพียร ภายหน้า หมายความว่า เขาสอนคนเนี่ยให้มีความภาคเพียรพยายามในการศึกษาเล่าเรียนค่ะ ประโยชน์ของการถอดความในคำประพันธ์ข้อใดไม่ถูกต้อง ถอดความนะคะ ดูสิคะ ไม่ถูกต้องคือ ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินไม่เกี่ยว นะแต่ที่เกี่ยวก็คือช่วยให้เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยได้จริง ช่วยทำให้รู้คำศัพท์โบราณเนี่ยจริงไหมจริง ถอดเพื่อนำมาเตือนสติคนประพฤติในทางที่ดี เอาคำสอนที่ได้เนี่ยมาช่วย เตือนสติได้ไหมได้ คุณค่า ด้านการนำข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันมีลักษณะการวิเคราะห์ในเรื่องใด ในเรื่องไหนคะ ดูสิคะผู้อ่าน อ่านเนื้อเรื่องแล้วได้ความรู้เพิ่มขึ้นมีปัญญาเพิ่มขึ้นผู้อ่านสามารถนำแนวคิดจากวรรณคดีและประสบการณ์จากเรื่องที่อ่านไปประยุกต์ใช้หรือแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ผู้อ่านสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมประเพณีค่านิยมคติชีวิต คำสอน คุณธรรมจริยธรรมความเป็นอยู่ผู้อ่านสามารถซาบซึ้งภาษางดงามเกิดภาพพบจินตนาการตามอารมณ์และความนึกคิดต่างๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือ ข้อ2ไง นี่ไง ประจำวันโยงประจำวันเจอยังเจอแล้ว มาดูสำนวนในข้อใดตรงกับคำประพันธ์ข้างต้นปลาร้าพันห่อด้วยใบคาใบก็เหม็นคาวปลาคะคุ้งคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานาได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงก็คือคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นแหละ การเลือกคบคนที่หน้าตาหรือรูปร่างภายรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เราเสียใจได้ภายหลังเราควรคบคนที่จิตใจจากข้อความนี้เป็นการเขียนแสดงความรู้สึกที่ได้จากคำประพันธ์ในข้อใด ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันนี่ไงคบคนแต่ อย่าคบคนแต่ภายนอก มาดูจากโครงข้างต้นสอดคล้องข้อคิดในข้อใด งาสารรือห่อนเฮี้ยนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่าหัวเต่ายาวแล้วสั้นเล่ลิ้นทรชน เป็นไงคะ อันนี้เขากล่าวถึงเรื่องอะไร คำพูดนะ การคบคนด้วย เล่ลิ้นทรชนเป็นไง คนดีที่ยึดมั่นในคำพูด และไม่มีวันกลับคำ นี่ เห็นไหม มีงาเนี่ยมันยื่นออกมาใช่ไหม แล้วก็มันไม่มีวันหดคืนใช่ไหม คำกล่าวของคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าคนที่กล่าวคำแล้วก็หดเหมือนเต่าหดสั้นลงไปเนี่ย ก็คือคนที่คบไม่ได้ ข้อใดไม่ใช่ เขาพิมพ์ผิดนะเนี่ย ไม่ใช่หลักการเรียน แสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นคือเขียนจากเรื่องที่ตัวเองเนี่ย รู้สึกและคิดใช่ไหม มีมารยาทเนี่ยถูกต้อง ข้อ2ก็ถูกต้อง ข้อ1ก็ถูกต้อง แต่อันไหนถูกต้องน้อยที่สุดคะ ก็คือข้อ2 เพราะข้อ2เนี่ยใช้หลัก เหตุผลเป็นหลัก ใช้หลักฐานในประกอบใช่ไหม ก็คือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่เหลือเป็นข้อคิดเห็นทั้งหมดเลย บุคคลใดไม่มีมารยาทในการฟังและการดู ข้อ4เนี่ยสุริยะเป็นคนดีนะ เนี่ยถามเมื่อสงสัยตอนที่เขาเปิดโอกาสให้ถามเท่านั้น คนที่1ธันวาเนี่ย ก็ตั้งใจฟังแล้วก็จดบันทึกเนี่ยโอเค ปรบมือเนี่ยชาติชายเนี่ยปรบมือเมื่อประทับใจถูกต้อง ปวีนาก็หัวเราะเสียงดัง เมื่อชอบใจในเรื่องที่ฟัง หัวเราะก็ถูกนะ แต่ว่า หัวเราะต้องอยู่ในขอบเขตใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครที่มีมารยาทน้อยที่สุด ปวีนาค่ะ ในข้อใดไม่ใช่ข้อคิดที่ได้จากการอ่าน นิทานพื้นบ้านเรื่องพิกุลทอง รู้จักพิกุลทองไหมพอพูดแล้วก็มีดอกพิกุลร่วงลงมา เป็นสีทอง ใช่ไหม พออีมาทำมั่งร่วงลงมาเป็นหนอนเต็มไปหมดเลย ก็คือควรพูดแต่สิ่งที่ดีๆและไม่พูด ให้เกิดโทษกับผู้อื่น หลักการอ่านจับใจความสำคัญข้อใดสำคัญมากที่สุดก็คือ นำสิ่งที่สรุปได้จากการอ่านมาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนภาษาของตัวเราเอง ใช่ไหมคะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น โอกาสใดไม่เหมาะสมต่อการเขียนคำอวยพร วันอุปสมบทค่ะ เขาจะบวชน่ะ จะอวยพรเขายังไงล่ะ ก็มีแต่จะต้องอนุโมทนาสาธุใช่ไหม มาดูจากคำอวยพร ที่กล่าวข้างต้นคำอวยพรที่เหมาะสมกับผู้ใด มาดู ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ จุดประสบความสำเร็จ ประสบแต่ความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงและเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานต่อไปตลอดไปคำว่าร่มโพร่มไทร ของลูกหลานน่าจะคิดได้แล้วว่าจะต้องเป็นญาติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวคือข้อ3ปู่ย่าตายาย เอาละ หมดแล้ว เดี๋ยวครูจะติ๊กถูกให้ เพื่อให้เธอ ง่ายขึ้นใช่ไหม โครงโลกนิตก็คือ สั่งสอนใจประชาชน ใช่ไหม ต่อมา ผู้ที่ประพันธ์ ใช่ไหม ที่ชำระคนแรกเนี่ยคือสมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร ลองเปิดตามนะ เธอผ้าเสร็จแล้ว
12 4
เสร็จแล้ว มันดังแล้ว เพื่อความชัวร์ ใช่จริงๆ ครูว่าแล้วครูจำไม่ผิดหรอก เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเธอจะว่าครูเนี่ย ไอ้นี่ โมเม นี่ไง เห็นยัง ทุกอย่างอะที่เรียนมามันอยู่ในสมองหมดแหละ รู้ไหมครูเรียนมาตั้งแต่ปีไหนเนี่ย โครงโลกคณิตเรียนตอนม.ต้น แต่รุ่นเธอได้เรียนตอนป.5 ป.6 แล้วครูจะบอกว่ามันไม่เคยออกจากสมองครู เด็กสมัยนี้ที่มันออกจากสมองเป็นเพราะอะไร เล่นเกมมาก ครูก็เพิ่งทำเหมือนกันนะ แล้วครูก็มาเฉลยเธอ ครูถึงมาติ๊กติ๊กให้แล้วเดี๋ยวครูรีรันให้อีกทีหนึ่ง โอเคไหม รีรันแต่ไม่พูดอะไรแล้วนะ โอเคไหม อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ข้อคิดใช่ไหม เมื่อกี้ครูเฉลยผิดนี่หว่า เมื่อกี้ครูเฉลยอันที่ถูกต้อง เดี๋ยวครูจะรีรันให้ใหม่นะคะ โอเคไหมรีรันให้ใหม่จะได้มองเห็นง่ายๆ โอเค คราวนี้ครบแล้ว เดี๋ยวจะรีรันข้อนี้ให้ใหม่ ตั้งแต่ข้อแรกเลยเนาะ รีรันแล้วนะ ไปรัวๆไวๆเลยนะ เห็นไหมขนาดเป็นครูอ่ะครูยังเฉลยผิดข้อหนึ่งเลยเห็นไหมเพราะว่าเราอ่านไม่ถี่ถ้วนไง ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหนูทำข้อสอบก็เหมือนกันหนูต้องทำไมคะทบทวนอีกรอบหนึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพลาด เอาล่ะ คิดว่าน่าจะทำได้แล้วเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืม ดูคลิปเสร็จแล้วไปทำข้อสอบทันทีนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้านะคะและอย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นการ เวลาเราติดตามเนี่ยพอเราสั่นกระดิ่งปั๊บพอมีคลิปใหม่ๆปั๊บคลิปมันก็จะเด้ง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 เหมือนเอวเธอเด้งเด้งใช่ไหม พอคลิปมันเด้งปั๊บหนูก็จะเห็น เพราะเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะพอหนูเห็นปั๊บหนูก็จะได้เข้าไปดูคลิปโดยที่ไม่ต้องให้ครูส่งลิงก์ให้ใช่ไหมแล้วหนูก็จะได้ไม่พลาดคลิปทั้งคลิปติวคลิปกิจกรรมต่างๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว มีอีกหลายคลิปนะคะครูบอกแล้ว9คลิปเลยนะแล้วเดี๋ยวปลายภาคตามมาทีหลังนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ